โอเค ก็ทดลองนะครับไลฟ์ด้วย Elgato นะครับผม Cam Link Pro ต่อเลย นะครับ ทีเนี้ยเรามาปล่อยกันด้วยคุณภาพนะครับ ที่เป็นแบบ 4K นะครับ ลองรับชมทาง Facebook นะฮะ ว่าได้ 4K ไหมนะครับ อันนี้ยิงไปที่ 13 เมกนะครับ ปล่อยไปที่ 13 เมก ตัวของ vMix เองตอนนี้ก็กระพริบเหลืองๆ เป็นระยะระยะนะฮะ แล้วก็ เหลืองแดงเหลืองแดงอยู่เป็นระยะนะครับ ส่วน CPU ตอนนี้ วิ่งอยู่แค่ 4% นะครับ การ์ดจอวิ่งอยู่ 46% นะครับ เน็ตที่ใช้ก็ test speed แล้วถ้ายิงไปทางสิงคโปร์เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ 300 นะครับ จริงๆ เน็ตผมมันวิ่งอยู่ประมาณ 1,600 นะฮะ แต่ถ้า test กับทาง สิงคโปร์แล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ ประมาณนั้น โอเค เสียงภาพนะครับ น่าจะชัดอยู่นะฮะ ลองรับชมเป็นแบบ 4K ทาง YouTube Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดคอมเมนต์ทาง YouTube Channel ดูว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวขอเปิดคอมเมนต์นิดนึง test ระบบนะครับ ยิงไลฟ์ด้วย 4K นะครับ ตอนนี้กล้องที่ใช้ก็จะเป็น 4K นะครับ ใช้ A7S Mark III นะครับ ใส่เลนส์50 1.4 ซัมยาง นะครับ ไฟก็จะเป็นของ Nanlite Forza 60 นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังจะเป็นยิง project ไปนะครับ ด้วย Forza 60 นะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะลองเช็คสัญญาณนะฮะ ภาพและเสียงนะครับ ทางตอนนี้ stream ที่ทาง YouTube ของผมเนี่ย มันจะกระพริบเตือนเป็นระยะนะฮะเนื่องจากขา อัปโหลดอาจจะยังไม่เสถียรพอนะครับ แต่ทาง ที่เปิดด้วย YouTube ตอนนี้นะครับ ก็ smooth ดี นะครับ ไม่มีการกระตุกของสัญญาณภาพใด ๆ นะครับ เปิดเช็คจากทางมือถือ นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดตัว โซเชียลดูนะฮะ มีใครคอมเมนต์อะไรเช็ค ทดสอบระบบนะครับ เป็นการไลฟ์ด้วย 4K นะครับ 4K นะครับ ด้วยการ์ด Elgato นะครับ ลองดูนะครับ สัญญาณภาพก็แกว่งเป็นระยะระยะนะฮะ ภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดไหมฮะ ลองรับชมแบบ 4K ดูนะครับ เดี๋ยวขอเปิด vMix Social นิดนึงนะฮะ จะดูคอมเมนต์ทาง Facebook ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้คือต้องคอมเมนต์ไปทางตัว YouTube Channel นะครับ เพราะว่ายิงไปที่ YouTube Channel โซเชียล โอเค ขอเซตนิดนึงนะฮะ มีคอมเมนต์มาไหมครับ โอเค มีอะไรก็คอมเมนต์มาทาง YouTube Channel ได้นะครับ เพราะตอนนี้ผมเปิดเป็น YouTube Channel ที่ให้ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะ โอเค ภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ย อันนี้ทดสอบการส่งสัญญาณภาพนะครับ ไปทาง YouTube Channel นะครับ ด้วยสัญญาณภาพแบบ 4K นะครับ ประมาณนั้น โอเคฮะ การ stream ก็จะขอใช้ระยะเวลาสัก 15 นาทีแล้วกัน ขอเช็คดูก่อนว่าเอ้ยภาพและเสียงมันโอเคไหมนะฮะ เป็นยังไงบ้าง นะครับ ขอเปิดทาง YouTube Channel เช็คหน่อย โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอย่อจอนิดนึง สัญญาณภาพตอนนี้ในทางตัวของ YouTube นะครับ ทางมือถือเองก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ สะดวก นะครับ ไม่สะดุดลื่นๆอยู่นะครับ แต่ลองรับชมนะครับ ถ้า ที่บ้านเรามีจอเป็น 4K นะฮะ ลองเช็คว่าเป็น 4K ไหม นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำการ live stream นะครับ ด้วยตัวของ Elgato นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้เลย แล้วก็ ใช้ Input จากกล้อง Sony นะครับ A7S Mark III นะครับ ถ้าเป็นกล้อง Top View นะครับ ก็เป็นกล้อง Sony ZV-1 นะครับ ถึงจะมีรุ่นใหม่แล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะ ZV-1 ก็โอเคอยู่ นะครับ นี่ฮะ ลองสวิตช์ จากคีย์บอร์ดดูนะครับ นะครับ ส่วนกล้อง 3 Input ที่ 3 มาจาก iPad นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ Input ที่ 3 เราเซตเป็น iPad แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็คือไลฟ์ไปที่ 4K อยู่นะฮะ กดไลค์ด้วย นะครับ ส่วนกิจกรรมแจกเสื้อก็ไปดูย้อนหลังได้นะฮะ ในลิงก์นะฮะ ตอนนี้เราไลฟ์ด้วยตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ ใช้ Elgato ตัวนี้นะครับ Cam Link Pro นะฮะ Input 2 Input คือเป็น 4K มาจากกล้อง Sony A7S Mark III กับตัว Sony นะครับ ZV-1 นะครับ ส่วนอีก Input หนึ่งที่ 3 มาจาก iPad นะครับ แล้วก็ปล่อยสัญญาณภาพ เป็นแบบ 4K ไปนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ภาพเป็นยังไงบ้างครับ โอเคไหมฮะ ลองรับชมนะครับทาง YouTube Channel นะครับ เป็นแบบ 4K ถ้าเรามีจอ 4K ก็ลองกดไปที่ 4K ดูว่าตอนนี้ เราไลฟ์นะครับไปที่ YouTube Channel ช่องทางเดียวเท่านั้น นะครับ ส่วน bitrate เราใช้อยู่ที่ประมาณ 13 เมกนะครับ ขา up นะครับ 13 เมกะบิต per sec นะครับ 13 เมก นะครับ ก็เป็นมาตรฐานของทาง YouTube Channel นะครับ ว่าถ้าทำการปล่อยภาพ ไปที่ 4K นะครับ ขั้นต่ำ ถ้าอยากได้คุณภาพดีหน่อยเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 13 นะครับ ก็ถือว่าโอเค ครับ ถ้าเป็น Full HD ปกติก็ใช้ 6 เมกก็พอแล้ว นะครับ Full HD แค่ 6 ก็พอ นะครับ เป็น 4K ก็ขึ้นอีกเท่าหนึ่ง 13 เลย นะครับ ก็ตามเขาเรียกว่าคุณภาพของภาพนะครับ ส่วนตอนนี้ การ stream ของหน้าจอซอฟต์แวร์ผมเองก็นิ่งแล้ว นะครับ คือไม่มีการกระพริบเหลืองใดๆทั้งสิ้น เลย นะครับ แสดงว่า speed เน็ตค่อนข้างจะโอเคอยู่ คือ พอเช็คกับทางเซิร์ฟเวอร์ทางสิงคโปร์แล้วตอนนี้เรายิงลอง test speed นะครับ เราได้อยู่ประมาณ 300 เมกนะครับ เพราะฉะนั้น ภาพและเสียงเรายิงเป็นแบบ 4K ได้นะครับ อันนี้คือเราปล่อยช่องทางเดียวคือช่องทางทาง YouTube Channel ช่องเดียวเท่านั้น นะครับ เราไลฟ์ไปที่ YouTube Channel ช่องเดียวเท่านั้น นะครับ เราไลฟ์ไปที่ YouTube Channel ช่องเดียวเท่านั้น นะครับ ก็ไลฟ์ด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Elgato ตัวนี้ นะครับ Cam Link Pro นะครับ จากร้าน JIB นะครับ นี่ตัวนี้เลยมันได้ 4 Input แบบนี้ครับผม นะฮะ ได้ 4 Input แบบนี้สบายๆนะครับ แล้วก็ เลื่อนดูได้นะครับ อีก Input ที่เลื่อนสไลด์อยู่ก็คือ Input ที่มาจากเจ้าตัวของiPad นะครับ ต่อไปอีก Input หนึ่งเข้าไปเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ก็คือการทดสอบเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Card Capture นะครับของ Elgato นะครับ Cam Link Pro ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวลองชมย้อนหลังทาง YouTube Channel ดูนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็เป็น vMix 4K นะครับ ใช้ vMix เป็น 4K คือ vMix ตอนนี้ นอกจากซื้อขาดเป็น ซื้อ license ตลอดชีวิตแล้วครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น license ที่ จ่ายเป็นรายเดือนด้วยนะครับ เดือนละประมาณ 1,700 นะครับสำหรับคนที่อยากได้ ใช้ซอฟต์แวร์แบบ คุณภาพนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ทุกเดือน ปีหนึ่งซื้อมาสมมุติว่าซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็น 4K เริ่มต้นอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท นะครับ แล้วตอนนี้ถ้าเราอยากได้เป็น 4K แล้วรองรับการใช้ call ก็คืออารมณ์เหมือนซูมอะครับ แต่ยิงได้ถึง 8 คนพร้อมกัน อย่างเงี้ย มันจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ ต่อ1 license นะครับ แต่ว่า license หนึ่งก็คือใช้ยาวตลอดเลย แต่ว่าจะอัปเดตได้แค่ปีละ1 ปีอัปเดต ได้ 1 ปีนะครับ หมายถึงว่าราคาเนี้ย คุณอัปเดตภายใน 1 ปี ถ้าซอฟต์แวร์เขามีการอัปเดตอะไรก็ตาม คุณก็อัปเดตได้ฟรี แต่ถ้าเกิน 1 ปีไปแล้ว คุณจะเสียแค่ค่าอัปเดตเท่านั้น ถ้าอยากจะต้องการอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ จะเสียแค่ค่าอัปเดตเท่านั้น ราคาไม่แพง นะครับ ราคาหลักพัน ราคาอัปเดตไม่แพง นะครับ แต่ในตอนนี้ทาง vMix เองก็ได้ออก โปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็คือเป็นการ เรียกว่าจ่ายเป็นแบบรายเดือน เดือนละประมาณ 1,700 ซึ่งได้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย ครบเหมือนกับที่เราใช้ในตัว Pro เลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานที่เป็น งานออนไลน์สตรีมมิ่งหรือว่า conference แบบต้องการคุณภาพ ดี นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างจะลูกเล่นเยอะ นะครับ ก็ลองหาเช่าใช้เดือนละประมาณ 1,700 นะครับ ส่วนตอนนี้ผมไลฟ์อยู่คือเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน 4K นะครับเป็น vMix 4K เพราะฉะนั้นการไลฟ์ด้วย 4K มันไม่ใช่แค่คุณมีกล้อง คุณต้องมีการ capture นะครับ อย่างเนี้ยเราใช้การ capture ตัวนี้ Cam Link Pro ก็จะเป็น 4K ได้นะครับ เนี่ยมันได้ถึง 4K นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็รองรับได้ถึง 4 Input นะครับ แล้วก็ต่อแบบนี้นะครับ ส่วนสเปคเครื่องที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องเป็น คอมพิวเตอร์เป็น i9 นะครับ เป็น 7900K นะครับ การ์ดจอเป็น 1080 Ti แล้วก็แรม 64 GB นะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปจบ รับได้ 4 Input นะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถเคาะคีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยเคาะได้เลยครับ กล้อง 3 นี่ฮะ1 2 3 เห็นไหมฮะ ก็เคาะได้เลย ค่อนข้างตอบสนองได้เร็วพอสมควรเลยนะครับ น่าจะตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบการยิงสัญญาณแบบ 4K นะครับ ด้วยซอฟต์แวร์ vMix แล้วก็การ์ดจอ ELGATO Cam Link Pro 4 HDMI Input นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วลองทดสอบใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ